ตามล่า อี พี นี้จะพาทุกท่านมาชมวิถีชีวิตชาวประมง ดูคนดำน้ำตามชายฝั่งหาหอย enjoy กับเหล่าน้านาตกปลาเต่ากันที่สะพานปลานาเกลือ เข้ามานิดเดียวก็มาเจอกับน้านาชาวประมงพื้นบ้านกำลังแกะอวนกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว
นี่ปูม้า ปลากระเบนด้วยนะ อันนี้ต้องมาคัดไซส์รอบใช่ไหม
นั่นปูนิ่ม
อันนี้ปูนิ่มเนาะอันนี้คัดอันนี้คัดไซส์ยังครับเนี่ย
คัดแล้ว
คัดแล้วเนาะ
สิ่งที่ติดอวนมาด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่ปูอย่างเดียวนะครับก็จะมีหอยแล้วก็ปลาหลากหลายชนิดเลยนะครับ
แกะออกมาละไล่แกะโอ้โหปลาเก๋าเต็มเลยปลาเก๋า
อย่างนี้นะนะไปลงอวนกันช่วงไหนอะครับ
บ่าย
อ๋อไปตอนบ่ายเลยใช่ไหมเพราะว่ามันต้องไปไกลใช่ไหม
สี่โมงไปปล่อยแล้วก็แช่ไว้สองคืน
อ๋อสองคืนเลย
ตอนนี้ปูไม่ดี
จะเรียกว่าอวนนานาชาติเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามีติดมาหลากหลายสปีชีส์เลยครับ
โอ้ยนี่นี่นี่หอยติดมาเต็มเลยนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลง
หอยกระจงดง
กระจงดงมีครับ
หอยกระจงดงก็มี
ปลาลิ้นหมาด้วย
ปลาลิ้นหมาติดมาด้วย
กั้งก็มีครับ
น้ำเลยมีก้างด้วย
เก๋าก็มี
ยกก้างให้เขาดูหน่อยยกก้างได้ได้ได้ออกรายการน่ะเออโถ่
โอ้ดีมากั้งตัวใหญ่ด้วย
นี่สดๆเลย
เนาะ
ตาดำเลยอ่ะ
อืม
ตาแดงพ่อผม
ตาแดงตาแดงชื่อใคร
ชื่อตาเนาะพ่อเขาอีกตาแดงไม่ได้อีก
โอ้นะอันที่ถือก็ติดอวนมาด้วยแหละครับได้เยอะไหมครับ
เบียร์นี่ซื้อครับ
อ๋อเบียร์ซื้อนะ
อ่าเบียร์ไม่ได้ติดอวนครับเบียร์ซื้อ
นี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับนั่งทำงานไปคุยไปหยอดมุกไปสนุกสนานกันนะครับ
ไม่มีฝันแล้วกลับไปเข้า
อ้าวไปต่อกันดีกว่าขับเข้ามาอีกนิดนึงก็จะถึงจุดจอดรถเลยจ้าถึงแล้วนะครับหมายตกปลาของเรานักตกปลาชายฝั่งนะครับจุดนี้เป็นท่าเทียบเรือของชาวประมงพื้นบ้านนะครับเอ๊ะนั่นที่ดักปูหรือเปล่าโอ้โหเยอะมากเลยเหมือนว่าน้าๆกำลังเตรียมเรือเพื่อออกไปหาสัตว์ทะเลกันออกเรือกี่โมงกันครับ
ออกเรือสิบเอ็ดโมงอะ
ลงกี่วันถึงกู้ครับ
วันเดียวก็กู้ได้แล้ว
โอ้โหกู้เร็วมากเลยนะครับกู้ไปไหนครับ
โอ้ยเล่นอย่างนี้ไปเล่นที่อื่นไป
เอาเฮ้ยมีคนดำหาอะไรกันเนี่ยนะนะหาอะไรกันอยู่ครับ
ครับหอยฟูครับ
หายากมากเลยนะครับไม่ค่อยเจอคนดำหาหอยแบบนี้นะครับโอ้โหดำเก่งมากเลยดำลงไปทีจะได้หอยขึ้นมารอบหนึ่งนะครับ
นั่นไงได้แล้ว ลองจับเวลาดูดีกว่า
เรียบร้อยครับลงแล้วนะครับเท่าที่จับเวลามาหลายรอบนะครับประมาณยี่สิบวินิดๆนะครับ
อ้าวน้าขึ้นมาแล้วนะครับดูซิว่าน้าจะได้อะไรมาบ้าง
วันหนึ่งได้กี่โลครับเนี่ย
ถ้าน้ำดีได้สิบกิโลครับอันนี้ได้น้อยครับ
โอ้ยยังยังจับปลาหมึกได้ด้วยนะ
ครับชอบอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อมันซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหม เฮ้ยมาน้ำ
ของจริงอะ
ของจริงสองตัวด้วย ปลา เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวไปเลี้ยง
อ้าวมาดูนะนะตกปลาเต่ากันดีกว่าครับมีลุงเจ้าถิ่นกระซิบบอกใช้กุ้งไม่ค่อยได้กันหรอกนะเขาใช้เพียงทรายกัน
จริงนะครับลุงไปหาเพียงทรายที่ไหนอะครับม่านมีคายบนปลายสะพานโนนอ้าวเมียลงมาขายหรือเปล่าวะ
นี่ง่ายส่วนใหญ่ก็ได้ตัวกันนะครับ ลืมบอกไปนะครับมีเก็บค่าเข้าสถานที่ด้วยนะครับ เดินเข้า สิบ บาท มอเตอร์ไซค์ยี่สิบห้า บาทนะครับ ส่วนรถใหญ่ เจ็ดสิบ บาทจ้า ถือว่าเป็นค่าบำรุงสถานที่นะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดให้กำลังใจด้วยนะครับ